สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินหาเห็ดไกลหน่อยนึงนะคะ ที่ White Face ที่ White Face ในรัฐนิวยอร์กนี่แหละค่ะ พวกนักสกีเขาจะรู้ว่า White Face นี่คืออะไร นู่นนะคะ มันจะเป็นที่แข่งสกี ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนตรงจุดเนี้ยค่ะ เคยเป็นศูนย์โอลิมปิกแต่จำไม่ได้แล้วมันปีมันโอ้โห มันหลายสิบปีแล้วค่ะ จำไม่ได้ว่า19เท่าไหร่ แล้วที่เห็นเป็น ขาวๆนั่นนะคะ เป็นลานสกี แต่ทางซ้ายมือที่ขาวๆนั้นมันเป็นทางของกระเช้าที่จะขึ้นไปบนยอดนู้นนะคะ ขึ้นไปบนยอดนู้น ไปบนยอดนู้น มันจะหนาวมากแล้วก็จะเป็นน้ำแข็ง บนยอดนั้นน่ะ จะมีหิมะตกตั้งแต่เดือนตุลานะคะ แล้วก็ ที่เห็นขาวๆนั้นนะคะ คนที่อยู่เมืองหนาวจะรู้ดีว่าที่เป็นทางขาวๆนั้นน่ะเป็นทางสกีสำหรับเล่นสกีนะคะ แล้วพวกโรงเรียน ที่อยู่ตรงนี้ย่านนี้ เขาจะมีวิชาที่เกี่ยวกับฮอกกี้น้ำแข็ง เอ้ยเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ กับ สเก็ตน้ำแข็ง เขาจะใส่เข้าไปด้วย เพราะว่ามันก็คงเหมือนกับบ้านเรานะคะ ว่าอยู่ตรงย่านไหนก็บรรจุ เนื้อหาเข้าไปในหลักสูตรด้วย ทีนี้พอเดินมาก็จะเห็นต้นเบิร์ชเนี่ยค่ะเยอะเลย แล้วเมื่อกี้ก็เห็นเบิร์ชโพลีพัวอยู่บนต้นเบิร์ช แต่ว่าลูกเขา ไม่จอดให้เก็บ เพราะว่าพวกเรารีบที่จะกลับ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะมานะคะ แต่พอมาแล้วก็เลยมาที่นี่ มาธุระที่ upstate แล้วก็เลยมาที่นี่ เมื่อก่อนพวกเรามาที่นี่บ่อยค่ะ มาที่นี่บ่อย แล้วก็ จะเข้าไปในนั้นแต่ไม่รู้ว่า เอาหมา เข้าไปได้ไหม เพราะพวกเราเอาหมามาด้วยลูกเขาถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น พวกเราเอาหมามาด้วยก็เลยไม่รู้ว่า เขาจะให้เข้าไหม ถ้าไม่ให้เข้า ก็คงถ่ายให้ดูแค่รอบๆนี้แหละค่ะ มานั้นสนใจอยู่อย่างเดียวคือต้นไม้ กับป่า สนใจอย่างเดียว นี่จะลองเดินไปดูฮะ เผื่อเจอเห็ดจะได้เก็บ อากาศเย็นมากค่ะ เย็นจริงๆ เนี่ยจะเดินดูตามต้นสีขาวเผื่อมีเห็ดเนื้อหาบนป่าถ้าหากเดินต่อไปอีกต้องมีเห็ดแน่นอนอยู่ในป่านั้นนะคะ แต่ว่า มันไม่ได้ ไปไม่ได้ค่ะ จะพาเข้าไปดูตรงนั้นก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาให้เอาหมาเข้าไปไหม ถ้าไม่ให้เอาหมาเข้าไป ก็คงจะไป รอลูกสาวอยู่ในรถ มันคล้ายๆกับเขาใหญ่บ้านเรานะคะ หลายคนคงเคยมาที่นี่ เข้าไปตรงนี้ดีกว่า มันจะมีที่ซื้อตั๋ว ที่ซื้อตั๋วก็จะอยู่ในนั้นนะคะ ที่นี่นะคะ เมืองตรงนี้น่ะ พวกร้านอาหารแล้วก็โรงแรมแล้วก็พวกที่พักเนี่ยจะทำเงินในช่วงนี้ จะทำเงินในช่วงนี้แหละค่ะ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าไหนลองเดาเข้าไปสิ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหมนะ ไม่เคยเพราะปกติต้องเข้าไปตรงนั้นไหนลองเดินเข้าไปตรงนี้เผื่อเข้าไปได้ นะคะ ร้านอาหารโรงแรมของที่นี่ช่วงนี้จะทำเงินได้ดีมากเพราะว่าพวกนักสกีเขาจะมาแข่งสกีค่ะ อันนี้ไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร อ๋อได้นี่นา อ๋อได้ค่ะ เข้ามาได้ตรงนี้ เนี่ยเอ๊ะคนน้อยจัง ปกติคนมา เล่นสกีเยอะๆนี่คนน้อยมากเนี่ย ว้าว คนน้อย ไม่รู้ตะโกนอะไร ฟังไม่ออก ฟังไม่ออก ไม่รู้พูดอะไร เอ๊ะ คนน้อยจังเลย คนไม่เคยน้อยขนาดนี้นะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะนั่งอันเนี้ย ขึ้นไปบนนู้น แต่ช่วงนี้มันไม่น่านั่งหรอกค่ะ เพราะว่าวิวมันไม่สวย ถ้าเป็นช่วงตุลาสิ วิวจะสวย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูตรงที่เขาเล่นสกีนะคะ เมื่อกี้เรียกผิดว่าสเก็ตน้ำแข็งมันไม่ใช่สเก็ตน้ำแข็ง เป็นลานสกีค่ะ ที่เขาเรียกว่า White Face นะคะ เอาถุงมือแบบหนามา ถุงมือแบบหนาจะอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ถนัดค่ะ พอเอิญเอาถุงมือที่ใส่ไปเก็บเห็ดติดมานี่ถนัดกว่าค่ะ มันแปลกใจที่ว่าไม่มีคน ไม่มีนักสกีเลย จะมีอยู่ลานสกีจะอยู่ด้านนู้นค่ะ อ้อมี ถ้าสังเกตข้างหลังนะคะ กำลังมีคนไถสกี <laughs> ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ไม่มีความรู้เรื่องสกีนะคะ ตรงนี้มันก็เหมือนกับลานสกีของเมืองหนาวทั่วๆไปนะคะ ตรงนี้เขาบริเวณนี้ฮะ เมืองนี้เขาจะเรียกว่า White Face White ขาวนี่แหละค่ะ Face ก็คือหน้านี่แหละค่ะ อาจจะเรียกว่าภูเขาหน้าขาวก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้เมื่อก่อนเคยเป็นศูนย์โอลิมปิก หลายสิบปีมาแล้วนะคะ แล้วก็ จะเป็นที่แข่งสกี โอลิมปิกนะคะ และหลังจากนั้นมาทุกปีไม่ใช่เฉพาะวันที่ ในปีที่เป็นแข่งโอลิมปิกนะคะ คือตรง White Face เนี่ยมันจะมีชื่อทางด้าน เล่นสกี คนจะนิยมมาเล่นสกีบริเวณนี้ค่ะ เป็นลานกว้างแล้วเขาก็เมื่อกี้เขาไถ snow ไป นะคะ นู่น โอ้โห น่าสนุก เขาไถสกี เรียกไม่เป็นฮะนั่นค่ะ มาตั้งแต่สูงๆนั่นน่ะโอ้ยน่าสนุก นู่นเข้าไปตรงนู้นแล้ว อุ๊ยน่าสนุกจังเลย เขาจะไม่เล่น พวกที่เขาเล่นเก่งแล้วเขาจะไม่เล่นอยู่ตรงลานตรงนี้นะคะ เพราะลานตรงนี้มันเป็นลานธรรมดา นู่นนะคะ เขาจะขึ้นไปบนยอดเขา แล้วก็ ไหลลงมาค่ะ มันมีหลายจุดเลยค่ะ สูงมากนะคะ ตรงนั้น แล้วก็ข้างหลังนั้นก็เป็นกระเช้า ไฟฟ้าขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ขึ้นไปมันก็ไม่สวยอะต้องไปตอนช่วง หน้า ใบไม้ร่วงช่วงนั้นนะคะใบไม้ร่วงค่ะช่วงนั้นมันจะมองเห็นเพราะบริเวณแถบนี้เป็นภูเขาแล้วก็ลำธารเป็นภูเขาเป็นลำธารนะคะ ในช่วงหน้า summer เขาจะมา เขาเรียกอะไรล่ะ hiking นะคะ นั่นแหละค่ะมัน จะเป็นเมืองสำหรับ เมือง หน้าร้อนสำหรับ hiking หน้าหนาวสำหรับแข่งสกี นะคะ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนในบริเวณนี้ โรงเรียนในแถบนี้ก็จะเด็กๆจะเก่งทางด้านฮอกกี้กับสเก็ตน้ำแข็งแล้วก็สกีนะคะ โอ้โห โอ้โห ดูเขาไถลงมา นั่นน่ะเขาจะไถลงมา โอ้ โอ้โห น่าสนใจมากแล้วยังเด็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้โห ยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ที่เขาเล่นนะคะ แล้วมา3คนแม่ลูกแล้วก็เอาหมาน้อยมาด้วยทีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้เอาหมาเข้ามาในนี้ไหมนะคะ ก็คงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาดู โอ้เขาไม่ไหลลงมาแล้วโอ้เมื่อกี้ตั้ง 6-7 คนนะคะเขาไหลลงมาจากตรงนั้น ซึ่งไม่รู้หรอกว่าสกีนี่เขาใช้คำว่าอะไร ไม่รู้นะคะ จะมีเพื่อนอยู่เมืองนี้นะคะ เพื่อนเขาเก่งสกีทั้งพ่อแม่ลูก คือเป็นครอบครัวคนเมืองหนาวเนี่ยย่อมรู้ดีนะคะ เป็น ก็คงเหมือนบ้านเราอ่ะ คนที่อยู่ใกล้น้ำก็ต้องพายเรือเก่ง ที่นี่ก็เหมือนกันคนที่อยู่ย่านเนี้ยเขาจะเล่นสกีเก่งนั้นพวกนั้นเขาจะรู้ แล้วตรงนี้มีสอนสกีแล้วก็มีสกีให้เช่าด้วยนะคะ แต่วันที่แสงแดดจ้าๆเนี่ยจะสวยมาก มันจะขาวสวยมากนะคะต้องสวมแว่นไม่งั้นแล้ว แสงแดดที่ ที่โดน snow แล้วสะท้อนใส่ตาเนี่ยเป็นอันตรายมากนะคะ แล้วก็ยังเคย ได้ยินได้อ่านมานะคะว่า แสง UV เนี่ยคือแสงแดดที่โดน snow เนี่ยค่ะมันจะพุ่งเข้ามาสู่ผิวเราเนี่ยเราจะได้รับแสง UV เยอะมากๆนะคะ ในวันที่ มีแสงแดดจ้าเนี่ยตอนเนี้ย snow ก็โปรยลงมาหูสวยจังเลย แต่พอมาโดนหน้านี่เจ็บนะคะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเดินลงไปนี้มันดีอย่างหนึ่งคือพื้น